สวัสดีครับ วันนี้จะมาเปลี่ยน สวิตช์ประตูของเครื่องซักผ้านะครับ ยี่ห้อ electrolux รุ่น ตรงนี้นะครับ EWF 8576 นะครับ ตัวนี้สวิตช์ประตู ทำงานไม่ค่อยดีเลยนะครับ บางครั้งเปิดได้บางครั้งเปิดไม่ได้นะครับ ก็เลย ลองสั่งอะไหล่นะครับจากทาง electrolux ศูนย์ electrolux นะครับสวิตช์ประตู ตัวนี้ราคาอยู่ที่ประมาณ 1,070 บาทนะครับ ยังไม่รวมค่าส่งนะครับ จะลองเปลี่ยนดูนะครับ เพราะเคยเปลี่ยนไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับ อยู่ได้ประมาณ 2 ปีนะครับ ตอนนี้อาการเริ่ม กลับมาอีกแล้วนะครับ ก็ ตอนนี้เปิดได้อยู่นะครับ เพราะว่าไม่ได้ทำงานมาหลายวันละ ก็เดี๋ยวมาดูวิธีการกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ มันจะมี เข็มขัดนะครับ รัดอยู่ ตรง ยางชิวตรงนี้นะครับ ก็ให้เอา เข็มขัดออกก่อนนะครับ เข็มขัดก็ออกง่ายๆนะครับ มันเป็นเขี้ยว ทับกันอย่างนี้นะครับ ก็งัดออกด้านข้างนี้ก็ออกแล้วนะครับ หลังจากนั้นก็ แกะยางนะครับ เอายางชิว ยางมันจะมีมาร์กตรงนี้ด้วยนะครับ ก็จะได้ใส่ ถูกนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ ใช้ไขควงแฉกนะครับ ขันตัว สวิตช์ออกมานะครับ ตัวนี้ ต้องถอด ปลั๊กไฟออกก่อนนะครับ เพื่อความ ปลอดภัยนะครับ ก็งัด ฝาข้างตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับงัด ออกมานะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ ให้งัดออกจากเขี้ยวนะครับก็จะออกมาแล้วครับ ก็ถอดตัวซ็อกเก็ตออกนะครับ นี่คือตัวเก่านะครับ ออกมาแล้วนะครับ ก็ยังทำงานได้บ้างนะครับแต่ว่าบางครั้ง ก็ไม่ทำงานนะครับก็เลย เปลี่ยนเลยแล้วกันนะครับ ตัวใหม่นะครับ ก็เสียบคืนที่เดิมนะครับจะมี ร่อง เสียบได้ทางเดียวอยู่แล้วนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ใส่กลับนะครับ ตรงนี้ อาจจะใส่ยากนิดนึงนะครับ โอเคครับตอนนี้ก็ ใส่ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ประกอบคืนนะครับ ก็ยัดเข้าไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะมีรูน็อต อยู่2จุดตรงนี้นะครับก็เล็งให้ตรงกับ2จุดตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็ประกบเข้าไปนะครับ ยังไม่ต้องขันแน่นนะครับ โอเคครับเรียบร้อยนะครับ ครับและก่อนที่เราจะทำการ เก็บ ยางชิวตัวนี้ให้เข้าที่นะครับก็ ทดลองปิดฝาก่อนดูก็ได้นะครับว่าที่เราใส่เข้าไปนี่ มันสามารถปิดฝาได้หรือเปล่านะครับมันตรงล็อกหรือเปล่านะครับ ก็ดัน ยางเข้าไปก่อนอย่างนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ ปิดโอเค ตามนี้ล็อกได้นะครับ ตอนนี้ก็ มาถึงวิธีการ ใส่ยางชิวให้เข้าที่นะครับตรงนี้ สังเกตว่าตรงนี้นะครับจะมีร่องอยู่นะครับจะมี ตรงนี้ใช่ไหมครับตรงนี้จะเป็นร่อง สำหรับ เข็มขัดนะครับ แล้วก็ตรงฝาหน้านะครับจะมี ร่องอยู่นะครับร่องอยู่ด้านในนี้นะครับ ให้เราเอาตรงนี้นะครับพลิกตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับ เอาไปใส่ไว้ใน ร่องด้านหลังนะครับ ตรงนี้นะครับแล้วก็ ทำให้รอบๆเลยนะครับ จะใช้เวลานิดนึงนะครับ ตรงนี้ ก็ ค่อยๆทำไปนะครับ ค่อยๆวนไปนะครับ แค่ดึงออกมามันก็จะเข้าล็อกของมันเองนะครับ ข้างในนี้อาจจะดึงยากนิดนึงนะครับ ค่อยๆไล่ไปนะครับ โอเคครับเรียบร้อยเลยนะครับ ก็ ทำการ ใส่เข็มขัดนะครับ เข็มขัด มันก็จะเป็นเขี้ยวสองด้านนะครับ ก็เอามาประกบกันแล้วก็ ดันเข้าไปนะครับ ดันให้ฟันมันขบกัน เอาแค่ให้ตึงมือนะครับ โอเคครับ ก็ เป็นอันเรียบร้อยนะครับเสร็จ ลองปิดฝาดูนะครับ โอเคนะครับปิดเปิดได้ตามปกติ ยางก็ไม่เด้งออกมานะครับยาง แน่นหนา โอเคครับและนี่ก็ เสร็จการเปลี่ยน สวิตช์ฝาหน้านะครับของ เครื่องซักผ้า electrolux นะครับ วันนี้ก็มีมาแชร์กันเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ